สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องมิวสิค-ลีริคส์ ลูกเป้วงมายด์ถ่ายแบบ ต้องบอกเลยว่าเป็นพ่อแม่มือใหม่ที่เลี้ยงลูกเก่งมากๆเลยครับสำหรับนักร้องหนุ่มเป้วงมายด์ที่ตั้งแต่ภรรยาคนสวยกรภูสิตาคลอดลูกแฝดน้องมิวสิค-ลีริคส์หนุ่มเป้ก็ออกอาการเห่อลูกชายสุดๆ พร้อมทั้งออกมาอวดความน่ารักและพัฒนาการของลูกแฝดให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่เสมอ ซึ่งหนุ่มเป้ก็ยังได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังจากที่มีลูกๆเข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตด้วยว่าวันพิเศษที่แสนจะธรรมดาไม่มีแชมเปญไม่มี rooftop dinner ไม่มีของขวัญไม่มีคำหวานๆไม่มีอะไรเลยที่จะพิเศษไปกว่าทุกๆวัน เพราะหลังจากครอบครัวของเราต้อนรับสมาชิกใหม่เป็นน้องแฝด Hashtag Music and Lyrics The Twins ทุกวันธรรมดาก็พิเศษขึ้นได้อย่างน่าประหลาดใจ ส่วนตัวดาด้าเองคงไม่มีอะไรจะบอก นอกจากคำขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงๆ ที่หนูเลือกที่จะเข้ามาเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตจากนี้ไป ขอบคุณที่ทำให้ผมเป็นแฮชแท็กคนที่โชคดีที่สุดในโลก อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะคนสวย ขอนับลูกๆเป็นของขวัญวันครบรอบครั้งแรกของเราทั้งคู่เลยละกันนะคะล่าสุดสาวกรก็ได้ออกมาอวดความน่ารักของลูกแฝดใส่ชุดแฟนซีน่ารักถ่ายแบบครบสามเดือน พร้อมลงแคปชั่นระบุว่า Baby Music and Lyrics three months on Earth อายุจริงสามเดือนส่วนอายุประพวกผมเพิ่งจะหนึ่งเดือนยี่สิบวันครับผมเริ่มคอแข็งนอนคว่ำได้พลิกตะแคงเองได้แล้วกลางคืนก็เริ่มนอนยาวได้มากขึ้นหน่อยครับแต่บางคืนก็ทนความหิวไม่ไหวจริงๆเลยตื่นมาเรียกมาม่าแอนดาดาขอนมเพิ่มครับ Hashtag ผมมิวสิกครับ Hashtag ผมลีริคครับเจอรอยยิ้มหวานๆและความน่ารักของน้องมิวสิกและน้องลีริคเข้าไปก็ทำเอาแฟนคลับต่างก็เข้ามากดไลค์ภาพความละมุนของทั้งสองแฝดกันเพียบเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ